เรื่องราวเริ่มต้นที่สมาน ชายหนุ่มธรรมดาจากชนบทที่มีชีวิตเรียบง่าย แต่ในใจกลับมีความฝันใหญ่ที่อยากจะทำงานศิลปะและสีสันให้โลกนี้สดใสขึ้น วันหนึ่ง เขาได้พบกับฉัน สาวผู้รักศิลปะและสีสันอย่างลึกซึ้ง ทั้งสองคนมีความต่างกันมาก ทั้งจากพื้นเพและโลกทัศน์ แต่ก็เหมือนมีเส้นใยบางอย่างที่ดึงดูดให้เขามาเจอกัน สมานเริ่มสอนฉันเกี่ยวกับชีวิตในชนบทและความเรียบง่าย แต่ในขณะเดียวกัน ฉันก็นำพาเขาเข้าสู่โลกของศิลปะและสีสันที่สดใส สมานค่อยๆเรียนรู้ที่จะมองเห็นความงดงามในสิ่งเล็กๆรอบตัว และฉันก็ได้รู้จักความจริงใจ และความอบอุ่นที่สมานมีในหัวใจ ระหว่างทางมีปัญหาเกิดขึ้น ทั้งจากความไม่เข้าใจในวิถีชีวิตที่แตกต่าง และความไม่มั่นใจในตัวเองของสมาน ที่กลัวว่าโลกของศิลปะจะไม่เหมาะกับเขา ฉันเองก็รู้สึกท้อใจเมื่อสมานดูเหมือนไม่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ทั้งสองเริ่มมีระยะห่างและคำพูดที่ทำให้เจ็บปวดใจ สมานและฉันได้ผ่านเหตุการณ์ที่ทำให้พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับตัวเอง สมานตัดสินใจลองเปิดใจและลงมือสร้างสรรค์งานศิลปะในแบบของตัวเอง โดยไม่ต้องกลัวว่าจะผิดหวัง ส่วนฉันก็เริ่มเข้าใจว่า ความรักและความสัมพันธ์ไม่ได้ต้องการให้ใครเปลี่ยนแปลงตัวเองจนเกินไป แต่คือการยอมรับและสนับสนุนกันและกันอย่างแท้จริง ในฉากสุดท้าย สมานและฉันกลับมาร่วมมือกันสร้างผลงานศิลปะที่สะท้อนความรักและความเข้าใจของพวกเขา งานนั้นไม่ได้สวยงาม perfect แต่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและความหมาย สมานค้นพบว่าความรักและสีสันของชีวิตนั้น มาจากการยอมรับตัวเองและกันและกัน หนังจบลงด้วยภาพของสมานและฉันที่ยืนอยู่บนทุ่งสีสันสดใส ท่ามกลางความฝันและความหวังที่พวกเขาได้สร้างขึ้นร่วมกัน เป็นการสื่อถึงว่า รักนั้นคือสีสันที่เติมเต็มชีวิต แม้จะมาจากโลกที่แตกต่างกัน